สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูลเพชรนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของกล้วยไข่นะครับ วันนี้ มา ตัดบี้นะครับ ตัดปี ตัดปีกล้วยนะครับ ที่มัน แตกเครือออกมาแล้ว แล้วก็ เราก็จะมาตัด ปลีมันออกนะครับ เพราะว่ามันยาวมาเยอะแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างจะจะนะครับนี่ตัวนี้ ก็เลยแวะเวียนมา แวะเวียนมา ดูแลมันมั่งนะครับ ตัดปลีนะครับ การตัดปลี วันนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาจะครึ่งแล้วนะครับ ก็ มาจากอุบลมาจากเยี่ยมลุงนะครับ ลุงไม่สบาย ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยเข้ามาดูสวนกล้วยหน่อยนะครับ ก็เริ่มแทงดอกออกมาแล้วนะครับ ก็นี่จะตัดปลี แต่ว่าให้มันห่างจาก จากหวีนี่หน่อยนะสักคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะตัดออกมานะครับ เพื่อจะให้มัน ไม่เอ่อเน่าไปแค่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวรอบแรกก็จะมีอยู่ สามสี่ เครือนะครับ ที่จะตัด ก็จะตัดไปบุญ ศาสตร์ศาสตร์ ศาสตร์เขมรนะครับ ก็จะไปเซ่นไหว้นะครับ ก็จะตัดอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้ว วันก่อนผมมาซ่อมเนาะ มาซ่อมกล้วยเล็ก ๆ นะครับ หนอนหนอนเยอะมาก หนอนเยอะ ที่เดินซ่อมเดินอะไรก็เลยเหนื่อยหอบ <laughs> ค่ำแล้ว นี่ครับ จะปล่อยให้มัน มันมัน มันคลี่ออกไปก่อนนะครับ ให้สักคืบนี้ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นว่ามีแมลงบิน นะครับ ผมจะเอาครีบตรงนี้ออกนะครับ ครีบตรงใบนี้ออกนะครับ ตัดออก เดี๋ยวแมลงจะเข้าไปซุกซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เท่าที่สังเกตดูก็ ออกมาเยอะแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คยอดกันว่าผลผลิตในครั้งแรกนะเราได้กี่หวี กี่เครือกันนะครับ นี่ครับ เราก็จะปล่อยยาวมาประมาณนี้แล้วก็ตัดนะครับ นี่ฮะแล้วก็เอาใบตัวนี้ออกนะครับเนี่ย พอเดี๋ยวมาพวกเพลี้ยไฟ จะไปซุกซ่อนนะครับ ก็จะคัดเกรดอีกทีหนึ่งถ้าเป็นรอยเป็นรายก็ก็ตามราคาตัวนี้อยู่ที่ ประมาณสิบ สิบเจ็ดบาทนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ยังไม่ได้เช็คยอดเลยว่ามันออกเท่าไหร่ มาคนเดียวก็เดินดูนะครับนี่ฮะ เนี่ยผมสับไปแล้ว เดินสับไป รอบหนึ่งก็ไม่ได้เช็คยอดนะครับ แล้วก็มันจะมีดอกที่มันออกลำกำลังออกมาอีก ช่วงนี้ต้องแวะเวียนมา มาเข้าเวรหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครดูแลอยู่แถวนี้ ก็เป็นโอกาสนะครับมีคนมาหาเห็ดนะครับขับรถขับผ่านมาเลย <laughs> ผมก็เลยเอาเชือกไปขึงไว้ นะครับก็พามาชม สวนกล้วยไข่นะครับ นี่ครับผมปลูกระยะประมาณนี้ฮะ หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ก็เดี๋ยวจะต้นไหนมีลูกแล้วก็จะจะขยับขยายแล้วก็ล้มนะครับมันมีต้นล้มด้วยนะครับ น่าจะฟังไม่ดีนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับให้มัน ให้มันบานออกมาสักคืบนี้ก่อนเนี่ยแล้วก็จะตัดออกนะครับ ได้กล้วยกล้วยได้น้ำดีก็สดใสนะครับ เออก็นะต้นนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดนะเพราะว่าเดี๋ยว ให้มันยาวสักขนาดนี้ก่อน หนอนนะครับหนอนระบาดเยอะมาก เดี๋ยว ช่วงนี้ฝนตกเข้าไม่ได้ หอบโทษนะครับหอบ เออ ก็มา แวะเวียนมาดูแลเขามั่งนะครับ เพราะว่ารายได้ตอนนี้จะเป็นอาทิตย์นะครับ ก็ถ้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดบาทก็พออยู่ได้นะครับ ก็เครือหนึ่งก็ สองสามโลสี่โลก็พอ ถ้ามัน ใหญ่จริงๆก็ประมาณสัก ห้าหกโลเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ ต่อเครือเนี่ยมันได้กี่โลนะครับเดี๋ยวผม ผมจะมาตัด โอ้โห ก็สูงไปนะตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยว มีหนอนมาลงนะครับหนอนลงเยอะมากเลยหนอนมามากินใบมัน นะครับนี่ระยะนี้ผมก็ปลูกปลูกปลูกไว้นะครับ ผมซ่อมอยู่ประมาณร้อยกว่าต้น ที่ผมนับดู ก็ซ่อมทางนู้นทางนี้บ้างก็ เดี๋ยวจะที่ว่างๆก็จะจับยศจับจับลงให้หมดนะครับเดินระบบน้ำให้ดีๆนะครับที่ว่างๆฝั่งนู้นเนี่ยใต้ใต้เสาไฟฟ้านี่ก็ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าไม่ปลูกทุเรียนแล้วนะครับก็คง เดี๋ยวนะ ก็คงตามนี้ก็จะปลูกกล้วยไปให้หมดนะครับ นะครับก็จะลงกล้วยให้หมดนะครับแถวนี้ แล้วก็เว้นเว้นช่วงที่ทุเรียนหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตรงว่างๆตรงนั้นก็จะปลูกกล้วย นะครับปลูกให้หมดให้เต็มพื้นที่ไปเลย นะครับแล้วก็จะทำรั้วทำอะไรให้ดีๆหน่อย พอทุเรียน นะครับช่วงที่เว้นตรงนี้ก็จะเป็นเว้น เว้นให้ทุเรียนหน่อย แล้วก็เว้นไว้แล้วก็ปลูกกล้วยกล้วยไป สักสองคู่ได้อยู่ ก็ไหนๆทำกล้วยแล้วก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สุชาติ ขอตัวลาไปก่อน ก่อนก่อนไปก็ เดี๋ยวเล็มเล็มกิ่งนี้ออกให้ก่อน นี่ครับทุเรียนน่าจะปลูกได้แค่นี้แหละครับ เห็นไหมครับนี่ อ่าห่างมา จากแผลนี่แผลหนึ่งคืบนะครับตอนนี้ก็ไล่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  ไล่เอาออกนะครับ นี่เอามีดนี่ เนี่ยเอาออกเลย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วทีนี้ มันก็จะกระตุ้นการแตกใบนะครับ ตอนนี้แผลมันอยู่ตรงนี้ คืบนี่ก็อีกสัก สักให้มันโตสักขนาดถ้าโตสักหน่อยก็เอากิ่งนี้ออกก็ พอดีแล้วนะครับ ต้นมันก็จะเป็นทรงสวยนะครับ อ่า วันนี้ก็มา อัปเดตสวนกล้วยไข่เงินล้าน ให้ ท่านได้รับชม ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ติดตามนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์นะครับ เอ่อ เซฟวินแปดห้านะครับผมจะฉีดยา เคมีนะครับผมจะทำเคมี เพราะว่ามันต้องฉีดยานะครับในปริมาณที่มันมากอย่างนี้เราคุมไม่อยู่นะครับต้องฉีดยากันหนอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอายามาฉีดต้นเล็กด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ